วันนี้นะฮะทาง LI-NING นะครับก็ได้ส่งอุปกรณ์มาให้เรารีวิวนะฮะนั่นก็คือรองเท้านั่นเองนะครับ คู่นี้เนี่ยมีชื่อรุ่นว่า YUN TING นะครับ หรือชื่อภาษาอังกฤษที่เขาเรียกกันนะฮะว่า Thunder Cloud นะครับเดี๋ยวเราไปดูอีกมุมกันดีกว่า เพื่อนๆจะได้เห็นกันชัดเจนมากขึ้นแล้วผมจะอธิบายเทคโนโลยีที่อยู่ในรองเท้าคู่นี้ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ มาดูที่มุมนี้กันนะครับก็น่าจะเห็นชัดกันมากขึ้นนะฮะรองเท้าตัวนี้เนี่ยชื่อรุ่นก็คือ YUN TING นะครับคือตัวนี้เนี่ย LI-NING บอกว่าเป็นรองเท้าซีรีส์ใหม่ที่มาพร้อมเทคโนโลยีที่ล้ำมากๆแล้วก็พัฒนามาเพื่อให้เหมาะกับนักแบดมินตันมากที่สุดนะครับก็คือเขาใช้เก็บสถิติจากนักกีฬาแล้วก็จากผู้ใช้งานทั่วไปที่ใช้งานจริงนะครับแล้วก็รวบรวมข้อมูลจุดเด่นจุดด้อยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเอามาปรับปรุงแล้วก็กลายเป็นรุ่นนี้นั่นเอง LI-NING บอกว่ารุ่นนี้นี่เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะฮะมาลองดูกันที่ตรง upper ของเขานะครับ ตัวนี้จะใช้เป็นหนังคาร์บอนนะครับจะทำความสะอาดง่ายมากแล้วก็ทนกว่าหนังแท้ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ในวงการกระเป๋าแล้วก็วงการของแฟชั่นก็มีการเอามาใช้เยอะพอสมควรแล้วนะครับตรงข้างๆของรองเท้าเนี่ยก็คือ Carbon Grain Upper Wrapping นะครับตัวนี้ก็จะฉาบด้วยผงคาร์บอนนะครับตัวนี้ก็คือมันจะช่วยให้เวลาเราสไลด์ตัวด้านข้างเนี่ยจะประคองเท้าไม่ให้มันย้วยเกินไปนะฮะแล้วก็ตรงส้นเท้าเนี่ยเขาจะเรียกว่า heel counter นะครับตัวนี้เนี่ยก็จะทำมาสวยงามนะครับเป็นสีทองแล้วก็ข้อดีของมันก็คือจะช่วยไม่ให้เราเคลื่อนที่แบบเอียงมากเกินไปทำให้เกิดอาการข้อเท้าพลิกอะไรแบบนี้นะฮะซึ่งข้อเท้าพลิกเนี่ยเป็นอะไรที่เรียกได้ว่าฝันร้ายของนักกีฬาเลยก็ว่าได้นะครับคงไม่มีใครอยากให้เกิดมาดูตรงส้นเท้านะฮะตัวนี้เนี่ยก็จะทำออกมาให้มันสวมง่ายขึ้นนะฮะก็จะเป็นโฟมนิ่มๆแล้วก็ไอตัวที่สำคัญอีกอย่างนะฮะ outsole กับ midsole นะฮะ midsole เนี่ยก็คือพื้นตรงกลางนะฮะเขาจะใช้โฟมที่ชื่อว่า Light Foam นะฮะเป็นโฟมแบบเต็มแผ่นเลยนะครับตัวนี้ก็จะนุ่มมากแล้วก็เด้งคืนตัวไวอะไรแบบนี้นะฮะซึ่งถ้าเทียบกับโฟมที่เป็นเขาเรียกว่า EVA โฟมเนี่ยมันคนละเรื่องเลยนะฮะรองเท้ากีฬาจะใช้ตัวนี้แล้วมันจะเหมาะมากกว่าแล้วก็คือรองเท้าที่ใช้ EVA โฟมเนี่ยเทียบไม่ติดเลยนะฮะ และไอ้โฟมตัวนี้เนี่ยที่มันใส่ใน midsole เนี่ยมันจะมีเทคโนโลยีที่ชื่อว่า Bounce Plus นะฮะ ตัวนี้ก็จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการตอบสนองให้เวลาเราแบบว่าเคลื่อนที่ในแนวตั้งการกระโดดการเด้งไปข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยมันจะช่วยลดการสูญเสียพลังงานได้ดีนะครับ แล้วก็ไอตัวเนี้ยฮะ ที่ถ้าใครได้ดูวิดีโอตอนแรกที่ผมถ่าย close up เข้าไปตรงเป็นภาษาจีนนะฮะ มันก็คือ Boom Foam นะฮะ ตัวนี้ก็จะใช้เป็น Pebax Foam ซึ่งตัว Pebax เนี่ยเป็นเทคโนโลยีระดับต้นๆของรองเท้าตอนนี้เลยนะ ที่เป็นรองเท้ากีฬานะครับ ไอแผ่นคาร์บอนเนี่ยก็จะฝังไว้ในชั้นของ midsole นะฮะ ก็จะลดการบิดผิดรูปของรองเท้านะครับ ก็พื้นแบบใหม่นะฮะ ก็จะมีเทคโนโลยีที่เรียกว่า ProBar LOC นะฮะ ก็ไอตัว ProBar LOC นะฮะ ตัวนี้เนี่ยจะทำงานร่วมกับแผ่นคาร์บอน แล้วก็ไอตัว Heel Counter นะฮะ จะช่วยพยุงเท้าไม่ให้มันเอียงล้มมากเกินไป แล้วก็ป้องกันอาการบาดเจ็บนะครับ เกือบลืมบอกไปว่ารองเท้าตัวนี้เป็นหน้าธรรมดาที่ค่อนข้างไปทางกว้างนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยใครที่กลัวว่าจะใส่ไม่ได้จะเท้าบานไปเนี่ย ผมว่าไม่มีปัญหานะฮะ ราคาขายของตัวนี้นะครับก็ 3,690 บาทครับ ตอนนี้ก็น่าจะวางจำหน่ายกันหมดแล้ว ก็ลองไปดูตามร้านออนไลน์ก็ได้นะฮะ หรือว่าจะไปดูตามหน้าร้านที่เป็นตัวแทนของ LI-NING ก็ได้นะครับ ซึ่งขอบอกว่าผมแอบเอาไปลองมาแล้วนะฮะ ค่อนข้างประทับใจจริงๆ
เป็นไงบ้างครับกับเทคโนโลยีที่มีอยู่ในรองเท้าคู่นี้ คลิปนี้นะฮะเป็นเพียงแค่วิดีโอ preview นะครับ แล้วก็คลิปต่อไปเดี๋ยวจะเอาไปลองตีที่สนามกัน แล้วมาดูกันว่า feeling ความรู้สึกหลังจากการใช้งานรองเท้าคู่นี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรนะฮะ สนามเปิดแล้วนะครับ ไปตีแบดกันดีกว่า